สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมพามาทุ่งนาอีกแล้วนะครับ เป็นทุ่งนาบ้านฟ้านะครับ ซึ่ง ข้าวที่ปลูกไว้เริ่มโตนะฮะเริ่มโตก็ จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะได้อีก feel หนึ่งนะฮะเป็นความสดชื่นนะครับ ช่วงที่ข้าวกำลังปลูกใหม่นี้เราก็จะเห็นลักษณะอีกจะได้เห็นบรรยากาศอีกลักษณะหนึ่งนะครับ นะฮะแต่พอข้าวโตมาระดับหนึ่งเนี่ย จะเห็นความหนาแน่นของต้นข้าวนะครับแล้วความสดเขียวของใบข้าวที่เขียวขจีนะครับ ประกอบกับช่วงนี้มีฝนลงมาเต็มที่นะฮะก็ตามท้องไร่ท้องนาก็จะเต็มไปด้วยน้ำแล้วก็ต้นข้าวเขียวๆนะฮะ แล้วก็มีเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยลงมารีวิวนะครับบรรยากาศสวยงามเหล่านี้ให้กับทุกคนได้มาชมนะครับผม ครับ มันจะเห็น แมลงปอบินเต็มเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ ว้าว สุดยอดมากๆ ถ้าช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะมี เห็นไหมครับ น้ำเยอะมากนะฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งน้ำมันจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนาที่นี่ก็จะทำได้เฉพาะหน้าฝนนะครับ นาบ้านฟ้านะครับ อำเภอบ้านหลวงนะครับ จังหวัด น่านนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ ผมก็เลยแวะลงมารีวิวนะครับ แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ แต่ว่า เราก็จะได้ยินเสียงเขียด ตามทุ่งนาร้องระงมเลยนะฮะ แมลงปอบินเยอะมากครับ ได้ยินเสียงเขียดร้องไหมครับ ร้องระงมทุ่งเลย ฟินสุดๆมันมีกระท่อมอยู่ตรงนู้นนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับด้านหลังผม นะมีกระท่อมอยู่ เดี๋ยวผมพาไปที่กระท่อมนะฮะ ผมชอบมากเลยครับเสียงน้ำไหลยังไงฮะ เสียงน้ำไหลธรรมชาติ จากทุ่งนานะครับ คือนาก็จะ ลดหลั่นกันลงไปนะฮะ น้ำมันก็จะไหลลงไปสู่ที่ราบลุ่มสู่ที่ต่ำกว่านะ นาที่สูงเขาจะเรียกว่านาดอนนะครับ แต่ว่านาที่ ต่ำลงไปนิดนึงเขาจะเรียกว่า นาลุ่มนะฮะนาลุ่มนาดอนนะครับ ผมไม่เคยเบื่อเลยครับมาทำคลิปทุ่งนานะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า ทุกคนเบื่อหรือยังนะครับ แต่ผมก็ยังมีความสุขกับมันอยู่นะฮะ ระหว่างที่ผมย่ำเท้าไปบนคันนาเนี่ย บางจังหวะก็จะมีเขียดกระโดดลงจากคันนานะครับ นู่นเห็นไหมตัวหนึ่งฝั่งนี้นะครับ กระโดดจ๋อมๆเลย ธรรมชาติบำบัดจริงๆเลยครับ เสียงแจ๋นมากเลยตัวนี้ ดูหญ้าคานี้สิครับ เมื่อกี้มันจะได้ฝนนะฮะ พอฝนตกลงมาเนี่ยมันทำให้ขนกลีบขนของมันนะลู่น้ำนะฮะซึ่งปกติเนี่ยมันจะฟูฟ่องออกมาเลยนะครับ ขนของดอกหญ้าขาวๆเนี่ยพอสัมผัสแสงอาทิตย์ช่วงเย็นๆนะครับมันก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะฮะสวยงามนะครับ กระโดดจ๋อมแจมจ๋อมแจมเลย เขียดเยอะมากเลยครับ อุ้ยลื่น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  เรากำลังเดินมาถึงกระท่อมตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ที่ผมก็จะได้กลิ่นของต้นข้าวนะครับ หอมอ่อนๆนะฮะ แต่บรรยากาศมันนิ่งมากนะครับ ไม่มีลมนะครับ ไม่มีลมพัด ซึ่งช่วงเย็นเนี่ยเขาจะเรียกบรรยากาศตรงนี้ว่า ลมสงบยามเย็นนะครับ นะฮะ ก็จะได้ความสงบนิ่งนะฮะ ท่ามกลางทุ่งนาที่เขียวขจี แล้วก็จะมีเสียงของพวกเขียดนะครับ ร้องนะฮะ บรรยากาศฟินมากนะครับผม มหัศจรรย์ทุ่งนาไทย ไม่ไปไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีช่วงที่ข้าวมันออกรวงนะครับ นะฮะเราก็จะเห็นทุ่งรวงทองนะครับ เต็มทั้งทุ่งเลย นะครับ ก็รอชมนะครับ โอเค
ทุ่งนาบ้านฟ้า
นี่ไง นี่ก็ได้อยู่ คือเห็นแววตาผมไหม <laughs> ก็คือ มันไม่ได้อมทุกข์แล้วไง อันนี้โอเคเลย
หญ้ารก รกมาก รกโคตร เดี๋ยวถ้ามันไม่มืดก็แวะไปก็ได้
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะฮะ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากคลิปใหม่ๆนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับ นะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม